วันนี้เข้าครัวตามเคยครับผมนึกอยากกินนึ่งปลานิลครับก็ไม่ได้กะว่าจะทำครับผมเป็นเรื่องบังเอิญครับผมที่ได้ปลานิลมาครับเลยต้องไปซื้อของที่ตลาดครับแต่ของมีไม่ครบครับทำอาหารถ้าของไม่ครบจะไม่น่ากินแล้วก็ไม่อร่อยครับมาถึงจุดนี้แล้วมีอะไรก็ใส่ตัวนั้นไปก่อนแล้วกันครับเพราะตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับผมวันนี้กินข้าวมื้อเดียวครับคือมื้อเย็นมื้อที่ผมจะทำนี่แหละครับผมวันนี้งานเยอะมากๆครับผมก็หมักน้ำแล้วก็ราดใส่บนปลาแบบนี้เลยครับผมทำให้เนื้อปลาหอมหวานอร่อยมากขึ้นครับสูตรนี้น้ำราดตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีรากผักชีกระเทียมเกลือและก็น้ำกระเทียมดองครับและต่อด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมก็ใส่พริกแดงพริกเขียวกระเทียมน้ำกระเทียมดองน้ำปลาน้ำตาลรากผักชีแล้วก็ถั่วตัดครับน้ำจิ้มซีฟู้ดขาดไม่ได้เลยนะครับผมมะนาวครับแล้วแวบมาให้อาหารปลาหลังบ้านแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็ไปเปิดฝาหม้อแป๊บเดียวปลานิลของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วครับหอมมากๆครับบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมชอบบรรยากาศครัวหลังบ้านผมนะครับผมรู้สึกสดชื่นครับผมแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับผมปลานึ่งบวกน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจะออกสามรสครับผมเผ็ดเปรี้ยวหวานครับแล้วก็จะออกเค็มๆหน่อยครับก็ตักแบ่งย่าไปจานหนึ่งครับที่เหลือเราก็บรรเลงเองเลยครับผมแต่กินไม่หมดหรอกครับไว้กินพรุ่งนี้ต่อครับเนื้อปลานุ่มสดมากๆครับเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดบนเนื้อปลาแซ่บ
เปิด และ